สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำนกแฟนซีหนึ่งตัวนะครับ ขาวล้วนนะครับ สามกุ๊กเต็มครับ นกเพิ่งหัดขันเสียงยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เสียงค่อนข้างใหญ่นะครับ ขาวล้วนนะครับ แฟนซีตัวนี้ยังเป็นลูกนกอยู่นะครับ เสียงยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นี่ครับ ขาวล้วน ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ยังเป็นลูกนกอยู่ เริ่มหัดคูบ้างแล้ว ขันโยนขึ้นสามครับ สามเต็มเลยครับตัวนี้ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ